ครับคิวส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับ ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็คันต่อมาก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นะครับ เป็นลูกค้าที่อยู่แถว ลาดกระบังนะครับ กรุงเทพ เดี๋ยวต้องนำรถคันนี้ไปส่งเลย คันที่ถ่ายรีวิวเกี่ยวกับการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกให้ชมมาหาคลิปที่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปลองรับชมกันได้นะครับ ติดตั้งแม็กใบพัดเจ็ดก้านนะครับ ใบพัดแดง ดูดุเลยนะฮะ คันนี้สวยงามทีเดียว รถผ่านการเคลือบเซรามิกเรียบร้อยแล้วด้วย คู่กับแม็กใบพัดแดง ดูเข้าชุดกันมากๆเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้ เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยคันนี้ รถทั้งเงาทั้งดุเลยนะฮะ สวยสวยจริงๆคันนี้ โอเค เดี๋ยวต้องนำรถคันนี้นะครับ ไปส่งลูกค้าที่ลาดกระบังนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการส่งมอบรถนะครับ นำรถไปส่งถึงที่เลย ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ที่นัดกับลูกค้าไว้นะฮะ ก็อยู่ตรงทางเข้านิคม นิคมลาดกระบังนะครับ นะฮะห้างไอเพรสนะฮะตรงนี้ ถึงจุดที่นัดหมายกันเรียบร้อยนะครับรอลูกค้ามาสักครู่นะครับ อยู่ตรงทางเข้านิคมลาดกระบังนะครับ ห้างตรงนี้ ลูกค้าก็ทำงานอยู่ในนิคมตรงนี้เลย นี่นะฮะก็ สีดำเรียกได้ว่าถ้าอยู่กลางแดดนี่นะครับ แล้วก็ผ่านการขัดเคลือบเซรามิกขัดเคลือบแก้ว ก็จะดูสวยดูดุมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่กลางแดดเลย ก็ให้ลูกค้า ตรวจสอบเรื่องรถนะครับ ให้เห็นกันจะจากกลางแดดเลยนะฮะ นะครับผมโอเค เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลูกค้านะครับ หน้าห้างไอเพรสนะฮะหน้านิคมลาดกระบัง เดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจรับรถก่อนนะฮะ จองรถตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ รับรถกันข้ามปี นะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานของรถแป๊บหนึ่งนะครับ